สวัสดีครับ 10:14 นาทีวันนี้ การทดสอบรถจาก QSY อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันที่ 10 สิงหาคม 2565 เริ่มต้นทดสอบอีกแล้วครับ 10:14 15 นาทีแล้ว ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นมา อยู่ที่สถานีกลาง บางซื่อครับ กำลังลากขบวนเข้าไป นี่ฮะกำลังลากตัวเข้ามา อยู่ในอาคารของสถานีกลางบางซื่อครับ เข้ามาปั๊บแล้วก็จอด แล้วก็คงจะทำการทดสอบวิ่งออกไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ จอดนิ่งๆสนิทแล้วครับนี่จอดนิ่งแล้ว ตอนนี้รถออกแล้วนะครับออกจากสถานีกลางบางซื่อ กำลังเคลื่อนตัวไปช้าๆนะครับช้าๆไม่เร็วมาก เคลื่อนออกไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับรถกำลังลากขบวน รถ CNR นะครับหัวท้ายเลย กำลังลากไปที่ดอนเมืองฮะทดสอบระบบ มีช่างภาพรอตามสถานีต่างๆเพียบเลยวันนี้ แต่ตอนนี้เอาจากต้นทางก่อนนะฮะ เสียงนกนี่ก็รบกวนเหลือเกิน นี่เป็นการทดสอบนะน่าจะรอบสุดท้ายแล้ว รอบที่แล้วก็มีการทดสอบแค่3วันนะครับ นี่ก็เป็นวันที่3นะวันที่2นี่ทดสอบไปสายตลิ่งชันก็จะทดสอบกลางคืน ตอนนี้ตัวรถวิ่งไปแล้วครับ วิ่งกันหัวท้ายเลย แล้วก็พ้นระยะสายตาเราแล้ว ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันที่ 10 สิงหาคม 2565 Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ